ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่คือสัญญาณจากฟ้าที่กำลังเรียกให้คุณฟังให้จบ เพราะในวินาทีนี้ แรงบุญที่คุณสะสมมาตลอดหลายปีกำลังจะตื่นขึ้นเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณจากธรรมดาให้กลายเป็นมหาเศรษฐีโดยบุญนำพา หากคุณคือคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ ขอให้ตั้งใจฟังให้จบคลิปนี้ เพราะนี่คือคำเตือนจากสวรรค์ ที่จะเปิดทางบุญ เปิดโชค เปิดลาภ ให้คุณได้เห็นพลังศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอย่างแท้จริง ตั้งแต่ปลายปี 2568 ถึงต้นปี 2569 คือช่วงเวลาที่ฟ้าจะเปิดทางบุญของคนมีกากบาท พลังบุญเก่าจะถูกรื้อคืน แรงอธิษฐานจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าทุกเวลาในชีวิต คุณอาจจะเคยล้ม เคยเหนื่อย เคยท้อ แต่จงรู้ไว้ ทุกสิ่งที่ผ่านมานั้นไม่สูญเปล่า เพราะบุญที่คุณทำกำลังจะคืนทุน พร้อมดอกเบี้ยแห่งโชคลาภ ใน 99 วันหลังจากนี้ ขอให้คุณตื่นเช้า ยกมือขึ้น มองฝ่ามือตัวเอง แล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณฟ้าที่ให้ฉันเกิดมาเป็นผู้มีกากบาทแห่งบุญ แล้วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้แรงบุญของข้าพเจ้าดึงดูดโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความสุขทุกประการเข้ามาณบัดนี้ เสียงของคุณคือพลังศรัทธา ศรัทธาของคุณคือประตูเปิดบุญ และบุญของคุณกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิต หมอปลายพรายกระซิบเคยกล่าวไว้ว่า คนมีกากบาทบนฝ่ามือคือผู้ที่มีเทพคุ้มครองสูงสุด ต่อให้ตกต่ำแค่ไหน สุดท้ายจะลุกขึ้นได้เสมอ และเมื่อถึงเวลาฟ้าเปิด ไม่มีใครหยุดความรวยของคุณได้อีก ขอเพียงเชื่อ ขอเพียงศรัทธา และฟังคลิปนี้จนจบด้วยใจสงบ เพราะทันทีที่คุณเชื่อ พลังบุญในตัวคุณจะเริ่มทำงานอย่างเงียบๆ ดึงดูดโชคลาภ เงินทอง ความสำเร็จ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ฟังให้จบ แล้วพรุ่งนี้คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณแห่งปาฏิหาริย์ บางคนจะมีคนโอนเงินมาแบบไม่คาดคิด บางคนจะมีงานใหญ่หล่นทับ บางคนจะได้ข่าวดีเรื่องที่รอคอยมานาน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือแรงบุญที่ตื่นแล้วของคนมีกากบาทบนฝ่ามือ ขอให้คุณยกมือขึ้น กล่าวเบาๆว่า ขอให้บุญนำพา รวยด้วยศรัทธา สำเร็จด้วยใจ แล้วอย่าลืมสาธุสามครั้ง เพื่อเป็นการเปิดทางบุญของตนเองในวันนี้
หมอปลายพรายกระซิบเคยพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ผู้คนนับล้านต้องขนลุก เธอบอกว่า คนที่มีลายมือเป็นรูปกากบาทไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือเทพเทวดาที่ลงมาเกิดเพื่อชำระกรรมและสร้างบุญให้โลกนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปฟังคำทำนายที่หมอปลายเคยกล่าวไว้ เกี่ยวกับคนลายมือกากบาท ที่แม่นจนคนทั้งประเทศพูดถึง หมอปลายบอกว่า เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คือสัญลักษณ์ของผู้มีญาณ เป็นเส้นที่ไม่ได้มีอยู่ในมือของทุกคน แต่จะปรากฏกับผู้ที่มีภารกิจจากฟ้า บางคนมีตั้งแต่เกิด บางคนเส้นนี้จะค่อยๆ ปรากฏขึ้น หลังผ่านเหตุการณ์ใหญ่ในชีวิต เช่น เกือบตายแล้วรอดปาฏิหาริย์หรือทำบุญใหญ่โดยไม่รู้ตัว เพราะในขณะนั้นดวงวิญญาณของเทพในร่างมนุษย์กำลังตื่นขึ้น และเมื่อเส้นกากบาทปรากฏ นั่นหมายความว่า ฟ้าเปิด หนทางบุญเริ่มทำงาน หมอปลายเล่าว่า เธอมองเห็นพลังรัศมีรอบตัวคนลายมือกากบาทจับเปล่งแสงสีทอง สีน้ำเงิน ซึ่งเป็นพลังของเทวดาชั้นสูงที่มาเกิดเพื่อส่งต่อบุญให้คนรอบตัว ไม่ว่าคุณจะเคยล้ม เคยจน หรือเจ็บป่วย แต่ถ้ามีกากบาทกลางฝ่ามือ หมายถึง บุญเก่ามหาศาลกำลังจะคืนกลับมา ปี 2569 ถึง 2570 คือช่วงฟ้าเปิด 99 วัน เป็นช่วงที่เทวดาผู้ลงมาเกิดจะได้รับพรจากจักรวาลโดยตรง ทำให้คำอธิษฐานจะศักดิ์สิทธิ์กว่าทุกเวลาในชีวิต พลังแห่งศรัทธาและการปลุกญาณของเทพในตัวคุณ หมอปลายบอกว่า คนลายมือกากบาทต้องไม่กลัวความทุกข์ เพราะทุกข์คือบททดสอบของฟ้า หากคุณผ่านได้ ฟ้าจะส่งของขวัญกลับมา บางคนได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ บางคนได้รับตำแหน่งและเกียรติยศ และบางคนได้รับพลังในการช่วยเหลือผู้อื่น เคล็ดลับคือ ให้ตั้งจิตอธิษฐานต่อครูบาอาจารย์ กล่าวทุกเช้าและก่อนนอนว่า ข้าพเจ้าขอระลึกถึงครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หากข้าคือผู้ถูกเลือก ขอให้บุญแห่งฟ้าจงเปิดทางให้ชีวิตข้าพเจ้า ให้รวย ให้ดี ให้มี เพื่อใช้ชีวิตนี้สร้างบุญต่อไป เมื่อกล่าวจบ ให้ยกมือขึ้นแตะที่กากบาทบนฝ่ามือ แล้วหลับตา9 วินาที ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง นั่นคือเสียงของเทพผู้ลงมาเกิดกำลังตอบรับคำอธิษฐานของคุณ เทินว่าคนลายมือกากบาทจะมี3สัญญาณก่อนโชคใหญ่จะเข้ามา 1. ฝันเห็นแสงหรือวัดเก่า 2. ได้ยินเสียงเรียกชื่อในที่ไม่มีคน 3. เห็นเลขหรือสัญลักษณ์ซ้ำๆ เช่น 999 111 หรือรูปกากบาท หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณ อย่ากลัว เพราะนั่นคือคำตอบจากฟ้า หมายถึงพลังบุญเก่ากำลังปลุกชีวิตให้ตื่นเพื่อรับพรอันยิ่งใหญ่ ฟังไว้เถิด เพราะฟ้ากำลังจะเปลี่ยนชะตาคุณ หมอปลายเคยกล่าวปิดท้ายไว้อย่างศักดิ์สิทธิ์ ว่าเทพทุกองค์ที่ลงมาเกิดย่อมต้องผ่านความทุกข์เพื่อให้รู้คุณค่าของบุญ แต่เมื่อถึงเวลาที่บุญส่งผล ชีวิตจะพุ่งขึ้นเร็วกว่าทุกคนบนโลก ดังนั้น ถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ อย่าเศร้า อย่าท้อ อย่าสงสัยในตัวเอง เพราะคุณคือหนึ่งในผู้ถูกเลือกที่จะสร้างบุญและเปลี่ยนโลกด้วยพลังศรัทธา ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้หลับตาแล้วตั้งจิตว่า ข้าพเจ้าพร้อมรับพรจากฟ้า เมื่อคลิปนี้จบลง ขอให้โชคดีจงเข้ามา เงินทองไหลมา บุญกุศลหนุนส่ง ให้ทุกคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงภายใน 99 วัน
ถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ตรงกลาง ใต้เส้นสมอง หรือแม้แต่ใกล้เส้นชีวิต ขอให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะคำทำนายจากหมอลักษณ์และหมอปลายกำลังจะเปิดประตูชีวิตใหม่ให้คุณ จากคนที่เคยล้มเหลว กลายเป็นคนที่ฟ้ากำลังจะยกให้เป็นเศรษฐีในไม่ช้า หมอลักษณ์ฟันธง ดวงผู้ถูกเลือก หมอลักษณ์เคยพูดไว้ชัดว่า คนที่มีลายมือกากบาท คือผู้มีพลังบุญเก่ามาก พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นผู้ถูกเลือกจากฟ้า กากบาทบนมือคือเครื่องหมายแห่งพลังจิตเดิม ที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน แปลว่าชาตินี้ คุณจะมีจังหวะชีวิตที่พลิกฟื้นแบบเหนือธรรมชาติ ไม่ว่าจะเคยจน เคยล้ม เคยติดหนี้แค่ไหน เมื่อถึงเวลาฟ้าเปิด พลังบุญจะส่งให้ทุกอย่างกลับด้าน จากคนที่ไม่มีจะเริ่มมี จากคนที่เคยถูกมองข้าม จะเริ่มเปล่งแสง และจากคนที่ไม่มีโชค จะกลายเป็นคนที่โชคหล่นทับจนตั้งตัวไม่ทัน หมอปลายพรายกระซิบจุดเปลี่ยน 50 ปี มีครั้งเดียว หมอปลายเผยว่า ปี 2568 ถึง 2569 คือช่วงเวลาที่พลังบุญของคนมีกากบาทจะถูกปลุกขึ้น ไม่ว่ากากบาทของคุณจะอยู่จุดใด มันจะทำหน้าที่เหมือนเสาอากาศ ดึงดูดโชคลาภ พลังศักดิ์สิทธิ์ และบุญเก่าที่สั่งสมมา
ท่านบอกว่าในช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทาง ใครที่หมั่นสวดมนต์ทำบุญ หรืออธิษฐานต่อครูบาอาจารย์ จะมีโอกาสเห็นปาฏิหาริย์เงินทองหล่นทับ บางคนได้ลอตเตอรี่ บางคนได้เงินจากที่ไม่คาดคิด บางคนมีคนยื่นโอกาสทองให้ถึงมือ และหมอปลายยังกล่าวชัดอีกว่า ผู้ใดที่ศรัทธาไม่ลบหลู่ จะเห็นทางรวยภายใน3 เดือนหลังจากตั้งจิตอธิษฐาน กากบาทบนฝ่ามือเป็นสัญลักษณ์ของจิตเดิมแท้ผู้มีญาณ คนที่มีเครื่องหมายนี้มักมีลางสังหรณ์แม่นยำ คิดสิ่งใดมักเป็นจริง และสิ่งสำคัญที่สุดคือ มีแรงดึงดูดบุญสูง เหมือนพลังจักรวาลกำลังช่วยผลักให้คุณไปอยู่ในจุดที่สมควรจะอยู่ กากบาทตรงกลางฝ่ามือ หมายถึงโชคใหญ่จากฟ้า กากบาทใต้เส้นสมอง หมายถึงความสำเร็จจากปัญญา กากบาทใต้เส้นหัวใจ หมายถึงได้คู่ชีวิตที่นำพาความมั่งคั่งมาให้ ส่วนกากบาทใกล้เส้นชีวิต หมายถึงฟื้นจากจุดตกต่ำกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง พิธีเปิดดวงรับโชคทำทุกเช้า 9 วันติดต่อกัน หมอปลายได้แนะนำเคล็ดสำคัญสำหรับผู้มีกากบาทบนมือ ให้ทำพิธีเปิดดวงง่ายๆ ด้วยพลังศรัทธา ทุกเช้าเมื่อตื่น ให้นำมือที่มีกากบาทพนมขึ้นเหนือศีรษะ แล้วกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอน้อมนำบุญกุศลทั้งปวง เปิดทางแห่งโชคลาภ ขอให้ชีวิตข้าพเจ้า พ้นทุกข์ พ้นภัย พลิกจากจนเป็นรวย จากมืดเป็นสว่าง จากล้มเหลวเป็นสำเร็จ สาธุ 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 ทำต่อเนื่อง 9 วัน พร้อมกับตั้งใจทำบุญเล็กๆ เช่น ใส่บาตร หรือช่วยคนที่ลำบาก หมอปลาย้ำว่า เมื่อศรัทธาเกิด ปาฏิหาริย์จะเปิดทันที ฟ้าเปิดทาง 99 วันแห่งปาฏิหาริย์ หมอลักษณ์และหมอปลายเห็นตรงกันว่า ตั้งแต่ปลายปี 2565 ไปจนถึงต้นปี 2566 เป็นช่วงฟ้าเปิด 99 วัน ผู้มีกากบาทบนมือจะได้รับแรงส่งสูงสุด ดวงจะพุ่งแรงจนเหมือนมีคนมาช่วยผลักจากเบื้องบน อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป อย่าพูดคำลบ อย่าทำร้ายใคร อย่าดูถูกตัวเอง ให้พูดทุกวันว่า ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและความสุข แล้วจักรวาลจะตอบกลับในสิ่งที่คุณเชื่อ สัญญาณแห่งความรวยกำลังมา ก่อนโชคใหญ่จะมาถึง หมอปลายเตือนว่า จะมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นเช่น ฝันเห็นน้ำใสหรือปลาขึ้นมาเล่นน้ำ ได้กลิ่นหอมแปลกๆตอนกลางคืน มีคนนำของกินหรือของขวัญมาให้โดยไม่คาดคิด หรือมีคนพูดคำว่ารวยกับคุณบ่อยขึ้น สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่า พลังบุญเริ่มหมุนเข้ามาแล้ว หมอปลายกล่าวไว้ว่า จงอย่ากลัวว่าโชคจะไม่มา เพราะโชคของคนมีกากบาทอยู่ในมือคุณอยู่แล้ว ส่วนหมอลักษณ์พูดเสริมว่า คนที่มีกากบาทคือผู้มีพลังฟ้าและพลังใจ อย่าเอาเวลาไปกลัวความล้มเหลว แต่ให้เอาเวลาไปสร้างบุญ แล้วฟ้าจะตอบแทนคุณกลับมามหาศาล และวันนี้คุณกำลังฟังคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณจากฟ้า ที่ต้องการบอกคุณว่า ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะรวยจากแรงบุญที่สะสมมานาน ขอให้คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือทุกคน ตั้งใจ สวดมนต์ทำดี แล้วโชค 100 ล้านจะวิ่งมาหาคุณแน่นอน สาธุ ขอให้ปาฏิหาริย์บังเกิดกับทุกคน